มีเวลาต้องมาเดิน ถึงมันจะมืดแล้ว ดีนะ ตรงนี้มีไฟด้วย โอ้ กล้องอะไรสวยเวอร์ <laughs> ไม่ได้แต่งหน้าเดินนะเพื่อนๆ กล้องมันสวยเอง <laughs> เออ ค้นพบว่าควรมาเดินกลางคืนนี่ว่ะ ดูเป็นผู้เป็นคนกับกลางวันว่ะ <laughs> เนาะ แต่ว่าเขามีไฟไม่ทั้งหมดอะ มีเฉพาะตรงเมนโซนตรงนี้ กับตรงที่เป็นลานกิจกรรมตรงนู้น ส่วนเส้นที่เรากำลังจะไปเดินนี้มันไม่มีไฟ แล้ววันนี้มันก็ครึ้มหลัวมากฝนจะตก <laughs> เดินกลางคืนก็ดีไม่ร้อนเลย เออ แต่ว่ามีแมงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวลองเดินดูก่อน เผื่อมันไม่มืดมาก